สาธุ พุทธังวันทามิ สาธุ ธัมมังวันทามิ สาธุ สังฆังวันทามิ อิมินา สักกาเลนะ ข้า ขอกราบสักการะบูชา อันพระบิดา มารดา ผู้ข้า ขอน้อมระลึกถึงคุณ ท่านมี เมตตาและการุณ มีพระคุณต่อบุตรธิดา ได้ให้กำเนิดลูกมา ทั้งการศึกษาและอบรม ถึงแม้ ลำบากคืนคม ทุกระทมสักเพียงไร ท่านไม่เคยหวั่นไหว ต่อสิ่งใด ที่ได้เลี้ยงมา พระคุณท่านล้นฟ้า ยิ่งกว่าธาราและแผ่นดิน ลูกขอ บูชาเป็นอาจิน ตราบจนสิ้นดวงชีวา ขอปวงเทพไทยจงรักษา พระบิดา มารดา ของข้าเถิด ตั้งแต่คิดว่าสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มา ป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตา ราชาเส มานาเกเต สมันตา สัตโย ชนะสัตสหัสสานิ พุทธ ชา ปริเขเต ราคันตุ ละสุราคันตุ อิมาสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ ประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตา ราชาเสมานาเกเต สมันตา สัตโยชนะสัตสหัสสานิ ธัมมะชา ปริเขเต ราคันตุละสุราคันตุ อิมาสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ ประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตา ราชาเสมานาเกเต สมันตา สัตโย ชนะสัตสหัสสานิปัจเจก พุทธ จาระปริเขเต ราคันตุละสุราคันตุ อิมาสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ ประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตา ราชาเสมานาเกเต สมันตา สัตโย ชนะสัตสหัสสานิสังฆ ชาระปริเขเต ราคันตุละสุราคันตุ
อิมัจจมิ
มานาเกเตสมันตาทัตโยชนะสัตสหัสสานิพุทธชาระปริเกเต ราคันตุละสุราคันตุ อิมาสมิงราชาเสมานาเกเต สตสหัสสานิธรรม ชาราปริเกเต ราคันตุละสุราคันตุ อิมาสมิงราชาเสมานาเกเต สมันตา สัตโยชนะสัตสหัสสานิ สังฆชาละ เอา ปัจเจกพุทธ ชาละปริเขเต ราคันตุละสุราคันตุ อิมาสมิงราชาเสมานาเขเต สมันตา สัตโยชนะสัตสหัสสานิสังฆ ชาระปริเขเต ราคันตุละสุราคันตุ
บริจาคตั้งจิตอุทิศผล
บุญกุศลแผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาและอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน ทั้งคนเคยร่วมรักสมัครใคร ขอให้ได้ส่วนกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิด
ลืมคำผูกตัวยาไปเลย ข้าขอตั้ง อาหังสุขิโตโหมิ
ขอให้ข้าพระเจ้าเป็นสุข นิทุโขโหมิ ขออย่าได้มีทุกข์อเวโรโหมิ ขออย่าได้มีเวร อาพยาปัจโชโหมิ ขออย่าได้มีความเดือดร้อนอานิโคโหมิ ขออย่าได้มีความลำบาก สุขีอัตตานังปริหารามิ ขอให้มีความสุขบริหารตนเถิด สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เกิดมาเป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย อาพยาปัจจาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดท่านทั้งหลายที่ท่านได้ทุกข์ขอให้ท่านมีความสุข ท่านทั้งหลายที่ท่านได้สุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เกิดมาเป็นชลาพุทธะ ที่เกิดมาเป็นอัณฑชะ ที่เกิดมาเป็นสังเสชชะ ที่เกิดมาเป็นอุบาสิกะ จงมารับเอากุศลผลบุญให้ท่วนทั่วทุกตัวสัตว์เถิด อิมินาสักกาเรนะ พุทธังปูเช มิ อิมินาสักกาเรนะ ธัมมังปูเช มิ อิมินาสักกาเรนะ สังฆัง เชมิ
รัตรัตเยปมาเทนะทวารัตเยนะกตัง สาพังอปลาทางมาตุโนพันเตเทเลมยากตัง อาจยังอาจโยโลเมพันเตสังฆมยถามุนาหิอาชะกุสเลเมมยังทุลตากิตตาคารวะคารวา
สาธุ ข้าได้สลังข้างพาดได้ประมาทพระพุทธก็ดี ได้ประมาทพระธรรมก็ดี ได้ประมาทพระสงฆ์ก็ดี ผู้ข้าบาปด้วยความโกรธบาปด้วยความโลภบาปด้วยความหลง บาปด้วยทางกายบาปด้วยทางใจบาปด้วยไม่รู้บาปด้วยไม่เห็น ได้ทมน้ำลายได้คายน้ำมูกต่อหน้าก็ดีรับหลังก็ดี ขออย่าให้ข้าพระเจ้ามีบาปมเหสิกรรมนิพพานปัจจโยโห ตุ
ขอให้ชาติศาสนา
พระมหากษัตริย์ ยืนยงดำรงมั่นคงเป็นหลักชัย ปราศจากภัยพิบัติ อุปัทวันอันตรายทั้งสิ้น ขอให้ประชาชน บนผืนแผ่นดินไทย จงอยู่เย็นเป็นสุข ปราศจากความอยู่ร้อนนอนทุกข์จงมั่งมีสีสุขปราศจากความยากจนเข็ญใจ พ้นจากภัยพิบัติอุปัทวันอันตรายทั้งปวงเทอญ
อะระหังสัมมา
สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆั งนามา มิ สาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ
รับประทานแล้วที่เหลือฉันนั้นเป็นมงคล ข้าพเจ้าทั้งหลายจะขอรับประทานเพื่อเป็นการยังชีพขอพระสงฆ์จงอนุญาตให้แก่พวกข้าด้วยเถิ
ด
พระสงฆ์อนุญาตแล้วนำไปรับประทาน
สาธุ สาธุสาธุ
มันเอากระตาผมมาเนี่ย
โอ้ ใส่กระตาเลยสิ
โอ้
ตะเคียนตะเคียนตะเคียนเอามานี่เด้อ
แล้วก็ขอมากิน
ถาดเป่า
ตาตาตาถอยหลักนิดนึงเนี่ย
เอาออกจากบาตร
อันเสียไปแต่งผ้าเขาให้ผู้เฒ่า
ที่ถาดเป่าว่า
เอาไปเลย
เอาเอาเอาถาดมาใส่เอาน้ำมันหลายอย่างถาด
ตาตาไม่หนีเนี่ยตาเอาถาดมาให้เนี่ย ตะเคียนวางเลยตะเคียนวางเลย
เอออย่าลืมสร้างหน้า สร้างเหตุกำแพงที่วัด อย่าลืมนะ
มีใครเรื่องที่ ฝากไปหามีใคร
มีไข่ที่นี่บ่
โอ้ไม่ใช่ไข่
แม่สมภารมาบ่
ยุ้ยจ้ายุ้ยจ้า
ไม่ใช่ไข่ไปใส่เนาะ
กำลังแต่งจ้ากำลังแต่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปแจ้งครับ
ผู้สำคัญเนาะ
เอาเอาไปทั้งเทิงพาหนึ่งเด้อ
โอ้หนัก หนักเกินนี่
ครับมื้อนี้ ในการทำบุญเบิกบ้านนะครับทำบุญตักบาตรที่ศาลากลางบ้านนะครับ ก็ได้เสร็จสิ้นลงไปแล้วนะครับ พระเจ้าประสงค์เพิ่นประชัน เศร้าเรียบร้อยนะครับ ต่อไปญาติโยมก็สิ กินข้าวกินปลานะครับหลังจากนั้นก็สิไปแห่ อ้อมบ้านน้ำกันนะครับไปแห่ไปลักบ้านนะครับ เอากระทงกาบกล้วยไปนะครับ เอ่อเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดนั่นเราก็จั่งไปเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นประเพณีนะครับ เก่าๆที่เฮ็ดมานะครับของบ้านสำราญหมู่ที่สี่ ตำบลโนนธาตุอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นนะครับ มื้อนี้ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็สิขอ จบคลิปนี้ไว้แต่เพียงส่ำนี้ซะก่อนเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ